รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม ชุมชนบ้านต้นผึ้งนั้นอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าพูดถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้เรื่องของการทำป่าคาร์บอนเครดิตแล้วก็ชุมชนบ้านต้นผึ้งนั้นต้องคุ้นหูอย่างแน่นอนเลยละค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์เป็นจานภาชนะจากใบตองตึงค่ะ ซึ่งเป็นผลพวงจากการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแห่งนี้ จากการทำป่าคาร์บอนเครดิตค่ะ และในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณวิชัยเปงเรือง ผู้ใหญ่บ้านบ้านต้นผึ้ง ที่จะเป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำป่าคาร์บอนเครดิตในชุมชนบ้านต้นผึ้งค่ะ ผู้ใหญ่วิชัยคะถามนิดนึงค่ะ เรื่องของการแรกเริ่มการทำป่าคาร์บอนเครดิต ในชุมชนของเราเนี่ยค่ะ เราแรกเริ่มเรามีวิธีคิดยังไงทำไมอะไรถึงตัดสินใจว่าเอ๊ะเรามาทำกันเถอะป่าคาร์บอนเครดิตค่ะ
ซึ่งโครงการในการดำเนินการคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็คือชื่อว่าโครงการการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งในปีพ.ศ. 2563 เนี่ยมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเนี่ยได้เข้ามาติดต่อกับกรมป่าไม้โดยสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 เชียงใหม่แล้วก็ศูนย์ส่งเสริมวนศาสตร์ชุมชนที่ 1 เชียงใหม่นะก็ได้แนะนำให้มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเข้ามาพบกับชุมชนที่เขามีกระบวนการจัดการในการดูแลป่าชุมชนดีอยู่แล้วนะครับซึ่งในส่วนของตำบลแม่โป่งเนี่ยทาง สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 เชียงใหม่เนี่ยได้แนะนำให้ 3 ป่าชุมชนในการที่จะเข้าร่วมโครงการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งในส่วนของผมเองเนี่ยในฐานะประธานเครือข่ายป่าชุมชนเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับแม่ฟ้าหลวงแล้วขอให้มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเนี่ยขยายให้ครอบคลุมกันทั้งตำบล
โอ้ ทั้งตำบลนี่คือมีกี่หมู่บ้านยังไง
ของเรามีทั้งหมด10 หมู่บ้านแต่เราทั้งหมดจะมีป่าชุมชนจำนวนอยู่ 8 ป่าชุมชนครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 8,400 กว่าไร่ที่เราดำเนินการนะครับ
8,400 กว่าไร่ที่เราดำเนินการว่าพื้นที่ตรงนี้แหละที่เราจะทำป่าคาร์บอนเครดิต
ใช่ครับ
ในชุมชนและตำบลของเรา
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็ซึ่ง ในการวางแปลง ทีเวอร์เนาะก็คือ จะวางแปลงครอบคลุมทั้ง8ป่าชุมชนทั้งหมด 93 แปลงแล้วก็เราทำการวางแปลงไปตั้งแต่ปีพ.ศ.
2564 โดยใช้ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเป็นพี่เลี้ยง
ค่ะ
แล้วก็ใช้คนในชุมชนของเรานี่แหละ พ่อแม่แม่พี่น้องชาวบ้านเรานี่แหละช่วยกันในการวางแปลงสร้างกระบวนการเรียนรู้ในการวางแปลง
ค่ะ
Tree World และชาวบ้านก็สามารถที่จะไปคุยกับคนอื่นได้ว่าแปลง Tree World หรือคาร์บอนเครดิตคืออะไร
โอ้โหถ้าแบบนี้ถ้าเริ่มมาตั้งแต่ปี
ครับ
2564
ใช่ครับ
เราถือว่าเป็นน้องใหม่ไหมคะสำหรับการทำป่าคาร์บอนเครดิต
ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกด้วยซ้ำ คือของเราเนี่ยเป็นเฟสแรกของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวงเนี่ยเขาทำที่ดอยตุงเนาะพื้นที่ทรงงานเนี่ยประสบผลสำเร็จ แล้วเขาก็มาขยายต่อยอดให้กับชุมชนอื่น ๆ ได้ลองทำซึ่งเฟสแรกของแม่ฟ้าหลวงทำเนี่ยก็จะมีอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ
พะเยาแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
แล้วก็เชียงใหม่จำนวน 16 ป่าชุมชนแรกแต่เฟสทั้งหมดน่ะใหญ่ๆน่ะมันอยู่ที่ดอยสะเก็ดบ้านตำบลแม่โป่งของเราทั้ง
ค่ะ
8 ป่าชุมชน
โอ้โห
ก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือสมมุติว่าแม่ฟ้าหลวงจะเปิดเฟสน้องๆ รุ่นต่อไปเนี่ยซึ่งรุ่นนี้จะเป็นเฟส4ละก็จะส่งน้องๆป่าชุมชนต่างๆเนี่ยเข้ามาศึกษาว่าบางทีชุมชนเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ
ค่ะ
ว่าคาร์บอนเครดิตคืออะไรทำแล้วไปชุมชนได้อะไร
ค่ะ
ก็ต้องส่งมาเหมือนศึกษาดูงานรุ่นพี่เบื้องต้นก่อน
ดูงานที่นี่
ใช่ครับ
คุณจะได้ครบจบเรียนรู้ในที่เดียวไปเลย
ใช่ครับ
ทีนี้อยากจะให้ทางผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ
ได้สื่อสารกับทางคุณผู้ชมหน่อยว่า จริง ๆ แล้วคำว่าป่าคาร์บอนเครดิต มีวิธีการทำยากง่ายยังไง แล้วคนในชุมชนได้อะไรมากที่สุด
คือการ ทำป่าคาร์บอนเครดิตหรือโครงการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยคือถามว่ายากไหมก็ไม่ยากง่ายไหมก็ไม่ได้ง่าย เพียงแต่เราต้องใช้ใจจากชุมชนช่วยกันดูแล ในการทำโครงการจัดการคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็คือต้องช่วยกันในการวางแปลง
ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องตามมาตรฐานประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ว่าตามมาตรฐานต้นผึ้งหรือตามมาตรฐานแม่โป่ง ทุกป่าชุมชนที่จะทำเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยที่จะเข้าร่วมโครงการการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยจะต้องทำตามมาตรฐานที่ประเทศไทยกำหนด ก็คือขึ้นทะเบียนกับองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ
และผมเองมองว่าการขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยในอนาคตเนี่ยเป็นเพียงผลพลอยได้ที่ชุมชนได้จากการที่เราช่วยกันดูแลป่าของเราดีมาอย่างอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วครับผม
ค่ะแต่ละปีค่ะ เราเฉลี่ยแล้วในชุมชนของเรา เราได้กลับคืนมาชุมชนประมาณเท่าไหร่
ก็คือของเรานะทำฐานปีแรกที่เราวางแปลงเมื่อปี 64 เนี่ยสำหรับป่าชุมชนบ้านต้นผึ้งเองเนี่ยมีทั้งหมด 983 ไร่
ค่ะ
เราสามารถลดหรือกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยหรือคาร์บอนเครดิตได้ประมาณ 301 ตันคาร์บอนเครดิตเทียบเท่า อย่างของป่าต้นผึ้งเราเนี่ยจะวางเรามีพื้นที่ทั้งหมด 983 ไร่เนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องวางแปลงทั้งหมด 10 แปลงครับผมก็จะเป็นแปลงเนี้ย เราจะได้พิกัดมาจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงร่วมกับจิสด้าจะส่งพิกัดมาให้เราแล้วเราอ่ะก็ต้องเข้าไปหาตามจุดพิกัดแล้วเริ่มกระบวนการวางแปลงตามมาตรฐานประเทศไทยก็จะมีการปักเป็นหมุดนะครับหมุดแต่ละหมุดนะครับในพื้นที่แปลงเสร็จแล้วต้องทำการวัดต้นไม้ที่มีความสูงตั้งแต่เมตร
ค่ะ ค่ะ อืม
30ขึ้นทุกต้น
อืม
และทำการติดแท็กนะครับอย่างข้างหลังนั่นนะครับ
ค่ะ
ทำการติดแท็กต้นไม้ทุกต้นต้นไม้ทุกต้นเนี่ยที่มีความสูงตั้งแต่เมตร 30เนี่ยก็จะต้องทำการวัดแล้วจดชื่อ
อ๋อ
1ก็คือวัดเส้นรอบวงนะครับ2วัดความสูง
ค่ะ ค่ะ
3วัด ชื่อต้นไม้
ค่ะ
4ก็คือติดแท็ก
อ๋อ
ตอกแท็ก ต้นไม้ทุกต้นในแปลงของเราเนี่ยจะมีแท็กประจำตัวอยู่แล้วทุกต้นครับผม
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมีการบันทึกข้อมูล
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ส่งให้อาจารย์ทวนสอบ
อืม
อาจารย์ทวนสอบเขาก็จะมาดูว่าต้นไม้หมายเลขแท็กเนี่ย6399เนี่ยชื่อต้นไม้อะไรที่เราจดไว้ความสูงตรงหรือเปล่า
ค่ะ
เส้นรอบวงตรงหรือเปล่า
แน่นอนว่าจะไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่นี้อย่างแน่นอนมีแต่จะปลูกทดแทนปลูกเสริมขึ้นไป
ใช่ใช่แน่นอนใช่ ใช่ครับ ก็คือแปลงคาร์บอนเครดิตหรือป่าของเราเนี่ยเหมือนเป็นไข่ในหินในป่าชุมชนเราเลยชาวบ้านก็ต้องหวงแหนเพราะอย่างน้อยชาวบ้านช่วยกันดูแลแล้วก็ทำให้เกิดรายได้กับชุมชนเนี่ยก็เป็นผลดีเป็นเรื่องที่ดีเกี่ยวกับชาวบ้านนะครับผม
อืม โอ้โห พอมีโครงการในเรื่องของการทำป่าคาร์บอนเครดิตขึ้นมาต้องบอกว่า ชีวิตหรือว่าวิถีคนในชุมชนเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมคะ
คือวิถีชีวิตก็คงตามเดิมแต่ความเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือชาวบ้านช่วยกันที่จะ
ค่ะ
อนุรักษ์หวงแหนในการที่จะดูแลป่าซึ่ง
อืม
ย้อนหลังข้อมูล3ปีเนี่ยฐานปี64
ค่ะ
65แล้วก็66เนี่ยคือไฟป่าเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลแม่โป่งเพียง 1% ไม่ถึง1%ก็มี
1%
บางหมู่บ้านก็ไม่มีไฟเกิดขึ้น
โอ้โฮ
ก็คือช่วยกันชาวบ้านช่วยกันดูแลป่าครับผม
แบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดอย่างยั่งยืนเนาะ
ใช่ครับ
จากจุดแรกเริ่มคือการทำป่าคาร์บอนเครดิต
ใช่
ทีนี้ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของการนำใบตองตึงไปแปลสภาพเป็นผลิตภัณฑ์เป็นภาชนะใช่ไหมคะเห็นแวบๆเหมือนกันก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีเคยนำคณะมาดูงานมาตรวจราชการในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นนี่เป็นกระเช้าของจากบ้านต้นผึ้งเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
โอ
ก็คือ้ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับได้มาตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วได้มีโอกาสเข้ามาที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหมู่บ้านต้นผึ้งของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านหนึ่งในหมู่บ้านบริวารรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ ห้วยฮ่องไคร้เองก็ติดต่อประสานงานมาที่ผมว่าอยากจะนำผลิตภัณฑ์ จากใบตองตึงเนี่ยที่เราทำการลดเชื้อเพลิงในป่าชุมชนเนี่ยไปมอบให้กับท่านนายกเศรษฐาก็ได้
ค่ะ
นำผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนป่าต้นผึ้งไปมอบให้กับท่านนายกครับผม
โอ้โหแบบนี้อยากเห็นแล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้จากใบตองตึงจากชุมชนป่าต้นผึ้งเนี่ย
ครับ
จะไปแปรรูปไปทำมีวิธีการกระบวนการแบบไหนยังไงเดี๋ยวเชิญผู้ใหญ่เนี่ยพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเลยนะคะค่ะ
ครับผม นี่เลยครับนี่คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนป่าต้นผึ้งของบ้านต้นผึ้งของเรานะครับ
อ๋อ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากใบตองตึงจากในป่าเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปดูกัน
ใช่ครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์คือจากใบไม้ที่ร่วงหล่นที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในป่าชุมชนของเรานะครับ
ค่ะ
เราก็นำมาทำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จานใบไม้แล้วก็มีการต่อยอดเป็นการทำกระทงและก็พวงหรีดจากใบตองตึง
โอ
อันนี้ก็คือพี่ๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนป่าต้น่ผึ้งของเรา
้ สวัสดีคะ
ครับ
ก็จะเป็นทั้งผู้ที่ไปเก็บใบตองตึง
ค่ะ
มาจำหน่ายให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราครับแล้วก็เป็นคนที่ในการผลิต จานใบไม้แล้วก็ในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆของวิสาหกิจเราครับผม
เดี๋ยวก่อนนะขอคั่นจังหวะแป๊บหนึ่งคืออันนี้คือผลิตภัณฑ์จากใบตองตึงคือเป็นภาชนะที่ใช้ใส่อาหาร
ใช่ครับ
ทานได้จริงๆไม่ใช่ว่าทานจานใบตองตึงไม่ใช่นะ
ทานได้จริงๆครับ อ๋อไม่ใช่ครับผมก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นจานที่ใช้รองรับอาหารได้เพราะของเราเนี่ยได้รับการ
ค่ะ
ตรวจผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนจากอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผม
ค่ะ ไม่ใช่เล่นๆนะได้
ใช่ครับ
รับรองด้วยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เห็นมีถ้วยโล่รางวัลเยอะแยะมากมายอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นรางวัลจากไหนอะไรยังไงเพราะดูแล้วมันเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนเรา
ใช่ครับผมก็คือรางวัลแรกก็คือรางวัลชนะเลิศด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
ใช่ครับในโครงการ9ต่อ10ปฏิบัติบูชาสืบสานรักษาต่อยอดของกรมการพัฒนาชุมชน
โอ้โห
ซึ่งหมู่บ้านต้นผึ้งของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านบริวารรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ในการประกวดด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองประจำปี 2564 ของจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหค่ะ
ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นโล่ประกาศจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นโล่ที่ทีเวอร์ก็คือการรับรองว่าชุมชนของเราสามารถลดและกักเก็บคาร์บอนเครดิตได้
มีการันตีหมดทั้งรางวัลในเรื่องของผลิตภัณฑ์ปลอดภัยในเรื่องของชุมชนเข้มแข็งในเรื่องของการทำป่าคาร์บอนเครดิต
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะทีนี้เอาเป็นว่ารายละเอียดอยากรู้แล้วว่ากรรมวิธีทำอะไรยังไงจากใบตองตึงที่เราเจอในป่าจะมีการเก็บเข้ามาเพื่อที่จะมาแปลสภาพให้เป็นภาชนะจากใบตองตึงเอาเป็นว่าดูกันหน่อยแล้วกันค่ะอ่ะเริ่มเลยจากตรงนี้ นะคะจากตรงนี้เลย ใครดูแลคะในส่วนนี้ผู้ใหญ่
ก็เป็นคุณลุงไกรทองพันยิ้มนะครับ
คุณลุงไกรทองพันยิ้มนะคะสวัสดีค่ะคุณลุงคะคุณลุงเก็บทุกใบเลยเหรอคะ
ครับ ก็ มันก็ไม่ทุกใบอ่ะก็ต้องไปเลือกดูว่าอันไหน ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
เข้ารอบการประกวด ใบไหนเข้ารอบใบไหนไม่เข้ารอบ
ใช่ใช่ฮะ
เราต้องเลือกเองคัดสรรเองกับมือเลย
คัดกับเองกับมือเลยฮะ
ค่ะลักษณะมันต้องเป็นแบบไหนยังไงคะ
ครับ ต้องเป็นใบที่ อย่างดีอ่ะเรียกว่าด
อย่างดีอ่ะอีย่างดียกตัวอย่างเลยแล้วกันขออนุญาตหยิบว่าอย่างดี
อย่างดีนะ
นี่คือสภาพที่ต้องบอกว่าเห็นว่าเป็นอย่างดีคือแบบนี้
ก็ใช่ใช่ใช่ฮะ
แบบนี้เลย
ใช้ได้
ครับ
นี่คือใช้ได้เลยทั้งใบเลย
ใช้ได้เลยทั้งใบ
ในแต่ละวันค่ะคุณลุงค่ะสามารถจะเก็บได้ประมาณกี่ใบคะ
ก็ มันก็ แล้วแต่ที่
ร่วงหล่น
เขาจะร่วงหล่นลงมานะเราก็ต้องไปเลือกว่าต้นนี้บางทีได้น้อยได้มากมันอยู่ที่
อ๋อ ค่ะ
เขาจะหล่นให้เรา
เราไปเก็บใบตองตึงที่หล่นเท่านั้น
ใช่
เราจะไม่แบบว่าไปสอยเอาแบบไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่มีไม่ใช่ ใช่ฮะใช่ครับ
พอผ่านกระบวนการมาเก็บมาเสร็จปุ๊บส่งต่อให้ใครคะคุณลุง
ส่งต่อให้กับ
กลุ่มวิสาหกิจ
ยากลุ่มวิสาหกิจอีกทีครับ
ใช่ค่ะกลุ่มวิสาหกิจทีนี้พอส่งต่อยอดมาใครรับหน้าที่ต่อคะยกมือขึ้นค่ะ
ก็เป็นพี่สายสวัสดิ์ไทยกรครับผม
ค่ะพี่สายสวัสดิ์สวัสดีค่ะทีนี้พี่สายสวัสดิ์อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจหน่อยได้ไหมคะว่ากรรมวิธีหลักๆเลยค่ะหลักๆเลยหลังจากที่คุณลุงไรทองเขา เอาใบตองตึงจากป่าเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะมาทำอะไรต่อ
ตอนที่ลุงเขาเอามาส่งที่วิสาหกิจนะคะ เราต้องทำล้างทำความสะอาด
ค่ะ
ให้เป็นแบบนี้ก่อนนะคะล้าง
มันไม่ขาดไม่ยุ่ยเลยเหรอคะพี่
ไม่ขาดค่ะ ล้างทำความสะอาดเอาเศษฝุ่นเศษ อะไรออกนะคะเศษสิ่งสกปรก
ค่ะก็คือทำความสะอาดให้เขาใช้ไรกว่าเดิมนิดนึงแล้วกันค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะรอบแรกก่อนเนาะ
ค่ะ
ทำความสะอาดก่อนแล้วก็
หลังจากนั้นค่ะ
หลังจากนั้นค่ะ พี่ก็จะเอามาทำผสมกับแป้งแป้งตัวนี้นะคะ เป็นตัวประสานค่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียว
ค่ะ
ไม่มีสารตกค้างกับตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือมันเป็นกรรมวิธีเบื้องต้น
ใช่ค่ะ
พื้นฐานที่แบบว่ารู้กันอยู่แล้วว่าถ้าทำ
แป้ง กับน้ำ
แป้งกับน้ำผสม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อแป้งตัวนี้เป็นตัวประสานตัวนี้ค่ะตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พี่ทานนะคะ
ผสานก็คือผสานใบตองตึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้มีความเรียบความเนียนความเหนียวความหนึบมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ากว่าเราจะทำจานหนึ่งใบได้เนี่ยจะใช้ใบตองตึงประสานกันประมาณ4ใบ
อ๋อ4ใบ
ใช่ครับไม่ใช่ใบเดียวนะครับใช้ใบตองตึงประมาณ 4 ใบ
อ๋อนี่เลยนี่เลยเหมือนอย่างที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เลยแล้วก็ทาทาทาปุ๊บประกบกัน
ใช่ครับอย่างนี้เลย ใช่ครับ ประกบกันครับผม
อ๋อจนได้ขนาดแล้วก็ปริมาณที่พอใจแล้ว
ใช่ครับ
แบบนี้เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จะนำไปขึ้นแบบ
ใช่ครับขึ้นเครื่อง
ทีนี้การขึ้นแบบนี้มันต้องทำยังไงคะ
การขึ้นแบบก็คือเราเสร็จจากพี่เขา ทำความสะอาดเสร็จก็จะต้องมาเลาะก้านเสร็จเลาะก้านเสร็จก็จะนำมาทำเป็นประสานโดยใช้ไอ้แป้งข้าวเหนียวตัวนี้ในอัตราการผสม1
ค่ะ
ต่อ 1นะครับผมเสร็จแล้วก็เอาขึ้นรูปขึ้นเครื่องอัดรูปของเราก็จะอยู่ที่ใช้เวลาประมาณ90วินาทีนะครับโดยใช้ความร้อนทั้งหมดอยู่ประมาณ170องศาทั้งข้างบนข้างล่างนะครับผม
ค่ะ ค่ะแบบนี้ก็คือใส่เครื่องเข้าไปเลย
ใส่เครื่องเข้าไปเลยครับผม
ตามแบบที่เรามีอยู่แล้ว
ตามแบบ ใช่ครับผมคุณสมบัติของใบตองตึงเนี่ยเวลาอยู่ในป่าเนี่ยมันลักษณะของมันจะคล้ายๆมีน้ำมันเนาะเวลาเจอไฟป่าเนี่ยเวลาเราดับจะทำให้ดับยากมากแล้วไฟมันชอบที่จะคืนเนี่ยเราดับปุ๊บไฟจะคืนเราก็เลยมีแนวคิดว่าเอาใบตองตึงเนี่ยมาทำเป็นจานใบไม้แล้วก็เลยทำให้เห็นไหมครับว่าเวลาทำเสร็จเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความเงาของใบตองตึงจะขึ้นมาเองเลยอันเนี้ยเราไม่ได้ใส่สารเคมีหรือสารปรุงแต่งอะไรไปเพิ่มเติม
ค่ะ เป็นออร์แกนิกจริงๆเป็นภาชนะที่ปลอดภัยใส่อาหารทั้งร้อนทั้งเย็นได้หมดเลย
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับ
ไม่มีปัญหานะคะเอาอย่างนี้ค่ะเราต้องถามถึงคนที่ทำหน้าที่ในกลุ่มวิสาหกิจแป๊บนึงเป็นยังไงมายังไงคะถึงได้แบบ ฉันนี่แหละจะเป็นตัวตั้งตัวตีอยู่ในวิสาหกิจชุมชนป่าต้นผึ้งแห่งนี้
ที่มาที่ไปนั่นก็คือเรื่องของเรื่องก็คือเป็นฝุ่น PM 2.5 ค่ะแต่ก่อนหน้านี้ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เราเจอมาก่อนจริงๆแล้วเราเจอมาโดนมาเกือบ20ปีแล้วเนาะ
โดนใช่ค่ะโดนกับตัวเองเพราะว่าพี่เมื่อก่อนพี่มีลูกเล็กเนาะก็มีผู้สูงอายุที่ต้องดูแลค่ะ
ค่ะ
มีผลกระทบมาก โดยส่วนตัวเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ช่วงที่หมู่บ้านเขามีกิจกรรมเนี่ยค่ะมีทุกปีอะค่ะ
ค่ะ
ทำแนวกันไฟเพื่อลด หมอกควัน
ค่ะ
ไฟป่าเนาะ
ค่ะ
ทำในหมู่บ้านของเราอะค่ะ
ค่ะ
หลังๆมาจากช่วงของโควิดเนี่ยเนาะพี่มีผลกระทบโดยตรงของพี่เหมือนกันอะ
ค่ะ
จากที่มีงานก็ไม่มีงานแล้วค่ะ ไปหางานนอกบ้านนี่เนาะมันคือเขาเลิกจ้างแล้วพอดีมีโครงการตัวนี้เข้ามาพี่ก็เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
มาช่วยพ่อหลวงทำในกลุ่ม
โอ้โหเหมาะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่ค่ะแทนที่เราจะต้องไปหางานที่อื่นๆเนาะ
อา
ค่าน้ำมันค่าอาหาร
ค่ะ
ได้วัน300หักค่าน้ำมันค่าอาหารไปก็เหลือไม่กี่บาทถ้าเราทำในหมู่บ้านเราเนี่ยมันไม่ไกลมันค่าน้ำมันมันก็ไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่าครองชีพ ค่ะแบบนี้นี่ดีเลย
ค่ะ
พอหลวงเห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงคะใจชื้นเลยนะ
ใจชื้นครับผม
เพราะว่าคนในชุมชนมีรายได้จากในชุมชนเอง
ก็ ใช่ใช่ครับก็นอกจากที่เราทำจานชามแล้วเนี่ยเราก็ยังคิดว่ากระบวนการหลังจากการผลิตเนี่ยมันยังมีเศษวัสดุที่ยังต้องตัดทิ้งเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะต่อยอดหรือใช้
ค่ะ ค่ะ
ใบตองตึงเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด
คือต่อยอดกันแบบว่าใช้ทุกส่วนให้เป็นประโยชน์ทั้งหมด
ประโยชน์ใช่
ไม่เสียเลย
เลย นี่คือไม่ให้เสียเลยอะใบที่สมบูรณ์เธอก็ไปเป็นจานไปไอ้ที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้อะมาเป็นเศษมาเป็นย่อยๆแบบนี้เป็นดอกไม้ไหมล่ะ
ใช่ ก็ตัด แล้วก็เป็นกลีบกระทงอย่างช่วงของเราเนี่ยจะถึงยี่เป็งแล้วเนาะก็เชิญชวนนะครับว่าของเราเนี่ยถ้าเกิดเราได้ช่วยกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์อย่างนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่รักโลกจริงๆมาจากชุมชนที่เราใช้กระบวนการคิดค้นของชุมชนว่าเราจะลดปริมาณการเผาในชุมชนได้อย่างไร
เป็นกระทงไหมล่ะ ค่ะ ค่ะ ผู้ใหญ่วิชัยคะถามถึงเรื่องของราคาค่ะ
ครับ
ราคาจับต้องได้ไหมอะไรยังไงคะ
ราคาของเรานี่ถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าอย่างที่เราจัด
ค่ะ
เป็นแพ็คอย่างนี้ครับเรามีแพ็คละ20ใบเราขายละ100บาทก็คือทั้งจานเหลี่ยมจานกลมมาขายราคาเท่ากันแต่ถ้าลูกค้าที่ของลูกค้าส่งเนี่ยที่เขามารับซื้อเนี่ยก็คือซื้อตั้งแต่5แพ็คขึ้นไปเนี่ยเหลือ90บาท
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ ตัวของกระทงนะครับ อันนี้ก็คือ 25 บาทออกจากชุมชนเราไปเลยนะครับ
อืม ค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเหรอคะ
ก็ถ้าเป็น ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกระทงแบบ กลีบเยอะๆอย่างเงี้ยประมาณ50 บาทครับผม แล้วก็ในส่วนของพวงหรีดที่เราทำเนี่ยก็คือพวงละ 300 บาท
ค่ะ
แต่พวงมาลาที่เราทำพวงมาลานี่ประมาณ 500 บาทครับผมแล้วก็ในส่วนของการจัดกระเช้าก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเซตเอาเลยครับ
ค่ะ
ก็มีหลายราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 500 บาทขึ้น
500 บาทขึ้นไปก็จะได้ทั้งกระเช้าก็คือมีทั้งตะกร้าด้วยมีทั้งตัวของผลิตภัณฑ์จากใบตองตึงเป็นจานแบบกลมแบบเหลี่ยมได้หมดเลยโอ้
กระเช้า จาน ใช่ เหลี่ยมใช่ครับใช่ครับผม ก็เริ่มราคาเริ่มต้นนะครับผม
ค่ะ
อย่างกระบวนการทั้งหมดต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดนะก็คืออย่างน้อยชุมชนเราได้ช่วยกันลดการเผา
ใช่
อย่างน้อยชุมชนเล็กๆของเราเนี่ยคือที่มีพื้นที่ป่าทั้งหมด 983 ไร่นะเราพยายามลดเชื้อเพลิงในป่าชุมชนให้มากที่สุด แล้วนำเชื้อเพลิงในป่าชุมชนมาสร้างรายได้ให้กับชุมชน กระจายรายได้ให้แต่ละคนในชุมชนอีก
เป็น
ซึ่งช่องทางการจัดจำหน่ายของเราเนี่ยก็จะมีทั้งผ่านเพจ
รายได้ที่ดีอะ
Facebook ลูกค้าทั้งออนไลน์แล้วก็เราของเราเนี่ยมีหน้าร้านอยู่ที่ตรงร้านค้าชุมชนของเรา
ค่ะ ร้านค้าชุมชน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปดูที่หน้าร้านของเรา แล้วก็ไปดูแหล่งต่อยอดในการผลิต
ค่ะ
พวงหรีดที่เราได้ต่อยอดขึ้นนะครับผม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีต่อยอดไปถึงกลุ่มเด็กๆนักเรียนด้วย
ใช่ครับผม
โอ้โหเป็นไอเดียนี่ริเริ่มยังไงคะผู้ใหญ่
ก็ ใช่ก็คือโรงเรียนในตำบลของเราเนี่ยมีโรงเรียนแม่โป่งประชาสามัคคีที่อยู่ในตำบลแม่โป่งของเรานะครับ
ค่ะ
ก็คุณครูก็เห็นว่าหมู่บ้านหรือชุมชนของเราเนี่ยได้ช่วยกันในการที่จะทำในการลดการเผาโรงเรียนเองก็มีในส่วนของเชื้อเพลิงเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งมีใบไม้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็นำเด็กมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาจารย์ใบไม้กระทง แล้วก็นำไปต่อยอดในการผลิตปุ๋ย
โอ้โห
จากเศษใบไม้ในโรงเรียนด้วยครับผม
แบบนี้น่าสนใจค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอผู้ใหญ่พาทีมงานรวมถึงคุณผู้ชมไปที่โรงเรียน
ครับ แม่โป่งประชาสามัคคีครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันตรงนั้นเลยไปดูกันสิคะว่าเด็กๆนักเรียนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเขามีการบริหารจัดการเรื่องของเชื้อเพลิงจากใบตองตึงในชุมชนของเขายังไงกันบ้างตามกันมาเลยค่ะ
เนี่ยนะครับเราถึงแล้วที่โรงเรียนแม่โป่งประชาสามัคคีที่ผมได้พูดเมื่อกี้นะครับว่าโรงเรียนได้ทำการต่อยอด จาก โครงการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่าชุมชนของบ้านต้นผึ้งเนี่ยมาต่อยอดให้กับน้องๆนักเรียนในโรงเรียนครับผมเดี๋ยวเข้าไปชมกันดูได้เลยนะครับผม
โอ้ โอเคคือที่นี่เลยที่พ่อหลวงพามา
ที่นี่เลยครับผม ใช่ครับ
โรงเรียนแม่โป่ง
แม่โป่งประชาสามัคคี
ประชาสามัคคีโอ้โห
ครับผม
แบบนี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะว่าคือที่โครงการต่างๆที่พ่อหลวงพูดเอาไว้
ครับผม
น่าสนใจคือเป็นการต่อยอดจากการทำป่าคาร์บอนเครดิตในชุมชนบ้านต้นผึ้ง
ครับ ใช่ครับ
แล้วขยายต่อ
ใช่ครับ
มายังโรงเรียน
ใช่ครับ
แม่โป่งแห่งนี้
ใช่ครับ
ทีนี้อยากเห็นแล้วค่ะว่ามีโครงการมีวิชาอะไรบ้างมีหลักสูตรอะไรบ้างที่เป็นการต่อยอดจากการทำป่าคาร์บอนเครดิตของชุมชนเรา มีใครพอจะให้ข้อมูลได้บ้างไหมคะ
ครับเดี๋ยวต้องไปพบกับอาจารย์ทั้งสองท่านข้างในเลยครับผม
อ๋อ มีคนให้ข้อมูลใช่ไหมคะ
มีคนให้ข้อมูลมีทั้ง คณะครูและนักเรียนให้การข้อมูลข้างในครับผม
โอเคไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูทั้งสองท่านที่บอกว่าจะเป็นคนให้ข้อมูลเราชื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ชื่อครูกิ๊กวรารัตน์บุญมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูนิ่มนิพาพรวรรณลังกาค่ะ
ครูกิ๊กแล้วก็ครูนิ่มนะคะทีนี้ถามเลยแล้วกันค่ะเห็นน้องๆนักเรียนเนี่ยกำลังประดิษฐ์นี่คือผลงานจากใบตองตึงแต่รูปแบบเนี่ยมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนในชุมชน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราเนาะใช่ไหมผู้ใหญ่
ใช่ครับนี่เป็นการต่อยอด
เป็นการต่อยอดเข้าสู่โรงเรียนแล้วครูนิ่มอธิบายนิดนึงแล้วกันค่ะ
งั้นขอเท้าความตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ พอดีโรงเรียนเรามี School Concept ค่ะ เรียนสนุกปลูกความดีตามวิถีแม่โป่ง โดยเนี่ยค่ะ วิถีแม่โป่งก็คือเราไปสำรวจแล้วค่ะว่าชุมชนของเรามีความเข้มแข็ง มีจุดเด่นนะคะ ก็ได้วิสาหกิจชุมชนป่าต้นผึ้งเป็นแหล่งเรียนรู้ในการต่อยอดเรื่องของการลดคาร์บอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาใบตองตึงมาทำผลิตภัณฑ์ ลดการเผาลดการเกิดฝุ่น PM ใช่ไหมคะพ่อหลวงคะ เราก็ไปเรียนเกี่ยวกับการทำดอกไม้ประดิษฐ์ในการทำพวงมาลาตรงนู้น แต่เราเปลี่ยนมาเป็นของที่ระลึก เช่นเป็นช่อดอกไม้ เป็นกรอบดอกไม้เป็นของที่ระลึกนะคะ โดยเป็นฝีมือนักเรียนโดย ใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ในวิชาวิถีแม่โป่งค่ะ
อ๋อเดี๋ยวสะกิดใจมากแล้วก็สะดุดหูด้วยรายวิชาอะไรนะคะคุณครูนิ่ม
วิถีแม่โป่งค่ะ
วิถีแม่โป่งมันไม่ได้มีในของกระทรวงศึกษาที่บอกว่าเป็นหลักสูตรอย่างเช่นภาษาไทยคณิตอังกฤษไม่ใช่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นวิชาเพิ่มเติมที่เราจัดขึ้นมาโดยเราวิเคราะห์จากชุมชน วิเคราะห์จากผู้เรียน ชุมชนต้องการให้นักเรียนรู้จัก ตนเอง รู้จักชุมชน แล้วก็ พ่อแม่ครอบครัวของเขาไม่ได้อยากให้นักเรียนต้องเรียนแล้วก็ต้องไปทำงานไกลๆ ไปทำงานในเมืองหลวงที่เราเห็นกันบ่อยๆอะค่ะ อยากให้เขา เห็นข้อดีของ บ้านเขาเพื่อที่จะ รักษาต่อยอดแล้วก็สร้างมูลค่าได้
โอ้แบบนี้ดีเลยเป็นการสร้างองค์ความรู้เหมือนเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่เด็กเลยเนาะในการแบบหวงแหนแล้วก็รักชุมชนแล้วก็ต่อยอดในสิ่งที่ตัวเองมีดีอยู่แล้วไม่ต้องไปทำงานไกลๆเลยแบบนี้เนี่ยดูบรรยากาศน้องๆแล้วนี่คือแบบ
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
ฝีไม้ลายมือนี่ขมักเขม้นโอ้โห ทีนี้ค่ะนอกจากครูนิ่มแล้วก็คือมีครูกิ๊กที่มีการทำเรื่องของปุ๋ย
ค่ะ
ปุ๋ยเนี่ยคือก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเรื่องของวิชาในโรงเรียนนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงคะครูเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ สำหรับปุ๋ยนะคะปุ๋ยหมักนี่เขาเรียกว่าปุ๋ยหมักรักแม่โป่งค่ะก็ทั้งนักเรียนและก็คณะครูนะคะก็ร่วมกันคิดก่อนว่าปัญหาในโรงเรียนของเราเนี่ยเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างที่มันเป็นปัญหาแล้วเราจะใช้ตรงนั้นมาสร้างมูลค่าเพิ่มเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ยค่ะโดยแล้วก็เป็นการลดการเผา ด้วยซึ่งปัญหาเนี่ยก็คือใบไม้ในโรงเรียนเนื่องด้วยว่าสภาพแวดล้อมในโรงเรียนเป็นใบไม้จำนวนมากก็เลยเอามาทำปุ๋ยหมักโดยความร่วมมือของศูนย์การศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะได้มาให้ความรู้เราในการทำปุ๋ยหมัก แล้วก็ ทำการทดลองค้นคว้า ทำหลายวิธีมากเพื่อที่จะให้ได้สูตรที่เหมาะสมกับโรงเรียนจนกระทั่งมาเป็นปุ๋ยหมักรักแม่โป่ง จนทุกวันนี้ค่ะ
นี่คือสูตรของเราโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะเป็นสูตรผสมระหว่างของห้วยฮ่องไคร้และสูตรของวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งเพื่อให้เหมาะกับบริบทของโรงเรียนค่ะ
แล้วแบบนี้เรามีการจำหน่ายแจกจ่ายยังไงบ้างไหมคะ
ในเรื่องของการจำหน่ายตอนนี้เริ่มทยอยจำหน่ายโดยที่มีคณะกรรมการการศึกษา ของโรงเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนนะคะแล้วก็ชุมชนช่วยกันกระจายข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะนำ ค่าปุ๋ยนะคะมาเป็นค่าแรงให้กับนักเรียนในการที่นักเรียนได้มาฝึกทักษะอาชีพค่ะ
เป็นการฝึกทักษะอาชีพตั้งแต่วัยเยาว์เลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเด็กๆน้องๆที่นี่ยังอยู่แค่ประถมแล้วก็มัธยมกันอยู่เลยแต่ว่าการต่อยอดตรงนี้ค่ะครูวาดหวังอะไรมากที่สุด
ใช่ค่ะ ในตอนนี้ก็คืออยากให้นักเรียนมีทักษะอาชีพเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีรายได้ระหว่างเรียนแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผลพลอยได้ก็คือ สภาพแวดล้อมในโรงเรียนได้เกิดการพัฒนาสภาพแวดล้อมแล้วก็ลดการเผาในชุมชนด้วยค่ะ
หลังจากนี้พ่อหลวงจะต่อยอดอย่างไรบ้างสำหรับตัวของผลิตภัณฑ์
สำหรับ การต่อยอดของผลิตภัณฑ์ของเราก็คือจานใบไม้เนี่ยในอนาคตน่ะอย่างที่ท่านนายกเศรษฐาได้เคย ปรารภไว้เนาะว่าอยากจะให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยดันขึ้นไปสู่สายการบินแล้วก็อยากจะพัฒนาหาความรู้เพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก้าวขึ้นสู่
ค่ะ
ในชั้นของเครื่องบินให้ได้ครับผมแล้วก็อยากจะให้เชิญชวนให้หน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนที่พอจะมีองค์ความรู้ในการที่จะช่วยต่อยอดผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยก็ขอเรียนเชิญ ที่จะให้การสนับสนุนในส่วนของชุมชนและทางโรงเรียนด้วยครับผม
โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนขอเวลาอีกนิดนึงเนาะพ่อหลวงเนาะเดี๋ยวเราขอไปพัฒนาผลิตภัณฑ์เชื่อได้ว่าผลิตภัณฑ์จะเป็นรูปธรรมแล้วก็ก้าวไกลขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินได้อย่างแน่นอนเลย
ครับผม ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณพ่อหลวงนะคะขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับรายการรอบภูมิภาควันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับครั้งหน้ารายการรอบภูมิภาคจะนำเสนอประเด็นอะไรที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ